ค่ะทุกคนก็ต้องจับราวนะคะ ก็เอ่อก็แอบน่ากลัวอยู่นะนิดนึงอ๋อแล้วนี้ก็จะมีนกยูงแล้วก็มีกระต่ายนะคะทุกคน ก็จะเป็นแผนที่นะคะของวัดหลวงพ่อกล้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะบอกเลยว่าสถานที่หนึ่งคืออะไรอะไรนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะสีนุ่นก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวแล้วก็ทำบุญนะคะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ตรงนี้นะคะที่สีนุ่นอยู่ก็คือวัดหลวงพ่อกล้วยนะคะ ว่าวัดป่าธรรมอุทยานนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะอยู่หลังโรงเรียนไทยรัฐนะคะ แล้วก็ขี่เข้ามาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นแบบช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาเที่ยวเราก็ต้องพกแมสมีเจลล้างมืออะไรเรียบร้อยนะคะซึ่งไม่ต้องห่วงนะคะ เราแบบป้องกันตัวเองแต่ตอนนี้ไม่มีคนนะคะ ก็เลยเขาจะถอดแมสนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ จะมีต้นไม้ขายด้วยทุกคนเนี่ย ต้นกระบองเพชร ต่างๆนะคะ ดูนะคะ ก็ติดไว้เลยนะนี่ ไปค่ะทุกคนไปกันต่อนะคะ วันนี้อ่ะสีนุ่นเคยมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งกับเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้แบบมีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะคะ คลิปนี้แบบได้แวะมาก็เลยแบบถ่ายคลิปมาฝากทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ ตกใจนะคะเขาปั้นรูปตุ๊กแกอยู่ตรง ตรงนั้นนะคะ เราก็กลัวนะคะ เราก็จะไม่เดินไปนะคะ เห็นแค่นั้นก็กลัวนะคะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะมีแบบ บ่อจระเข้อะไรอย่างเงี้ยนะตอนที่นุ่นมาน่ะ เด็กแบบมาทัศนศึกษานะคะ เด็กเด็กเต็มเลยนะคะ นี่ก็ตอนนี้ก็ไม่มีคน เพราะว่ามันช่วงเย็นนะคะ ไปค่ะ ทุกคนแบบดูบรรยากาศแบบ ดีมากนะคะ แบบว่ามีมีน้ำตกตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นแบบ นกยูงนะคะ ดู สะพานนี้ก็จะเป็นปลาใหญ่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าปลาอะไร ปลาข้อ ไม่รู้นะคะ ปลาช่อนนะคะ ปลาข้ออะไร ไทยบ้านไหนเหนียว รู้เลยนะคะว่าไทยบ้านไหนนะคะ เขาบอกว่าเห็นว่ามีแบบ มีแบบสัตว์ให้ดูด้วยนะทุกคน หม่ำเธอคนเดียวนะคะ เขาบอก นี่ บ่อปลาใช่ไหม ไม่มีปลาหรือเปล่าค่ะอันนี้นะคะมีปลาอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามโยนเหรียญหรือว่าแบบ แบบห้ามโยนขนมขนมปังเด็ดขาดนะคะน่าจะมีแบบทางวัดดูแลอยู่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรเป็นปลาสีขาวๆ แต่น้องอยู่ไกลมากอยู่ตรงนู้นเลย ไม่เห็นเลยนะคะทุกคน น้องอยู่นู่นเลยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนเดี๋ยว เราก็พาทุกคนเดินเลาะๆแหละๆดู ทุกคนตอนนี้เราก็เจอน้องแมว น้องแมวก็คือร้องเงี้ยวๆใส่ โอ้อะไรคะ ไม่มีอะไรมาฝากหนูเลยนะ <laughs> ไปกันต่อค่ะทุกคน อ่านะคะน้องก็มาด้วยนะ อ่าน้องแมวก็คือขี้อ้อนมากนะคะสงสัยจะพาเราไปดูสถานที่ต่างๆแหละดูออกนะอ้อนแหละดูออกนะคะ ไปค่ะ หรือว่าได้กลิ่นชิโร่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อตอนนี้ก็จะมีนกยูงแล้วก็มีกระต่ายนะคะทุกคน นี่ไงกระต่าย นี่เลยอ่ะกระต่ายมีนกด้วยเอ้ยไม่ใช่นกไก่ นะคะนี่ดูน้องกระต่ายแบบ อะไรคะน้องกระต่ายว่า ตรงนั้นจะเป็นนกยูงนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนอะไรคะน้องแมว ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นนกยูงนี่เลยทุกคนเห็นหรือเปล่านี่นะคะ นี่ก็มีหลายตัวอยู่นะแล้วก็มีไก่ด้วยนี่ไง ไก่กับกระเต่าเอ้าไก่กับกระต่ายนะคะตลกแล้วนะคะไปค่ะอ่าน้องแมวนะคะสรุปก็คือ อะไร ไปด้วยไหม มาเร็วมาเร็ว มาจริงด้วย เป็นเต่านะคะกระต่ายกับเต่าก็คืออยู่ข้างกันเลยแต่ว่าไม่ได้แข่งอะไรกันนะคะไม่ใช่นิทานนะคะนี่เลยจะเป็นน้องเต่าน้อยๆ เฮ้ยนี่อันนี้ก็ลอยน้ำอยู่นะคะแล้วก็มีเต่าอยู่นู่นอ้าวเต่ากับกระต่ายอยู่ด้วยกันจริงอยู่ตรงนู้นเฮ้ยน่ารักดูดูดูทุกคนเห็นไหมน่ารักอ่ะ มีไก่ด้วย ทั้ง กระต่ายไก่เต่านะคะอยู่ด้วยกันอยู่นู่นเฮ้ยไก่ก็กินผักเต่าแข่งกันนะคะน่ารักค่ะน่ารัก น้องแมวก็ไปด้วย ร้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่อะไรจะพาไปเหรอคะไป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 ค่ะไปไปมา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  ไปโอเค ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็น บ่อปลา แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะคะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะนี่อันนี้แบบดูได้ใกล้ๆเลยแต่ก็แบบไม่อยากให้โยนเหรียญหรือว่าขนมปังอะไรเหมือนกันนะคะ นี่เลยตัวใหญ่มากทุกคนดูตรงนี้ อะไรคะไปไหน นี่นะ เป็นท้องแบบแบบท้องฟ้าเลยทุกคน นี่น่าจะจำลองไม่น่าจะใช้จริงนะคะ คือแบบใช้จริงนะคะ ไม่ได้จำลองนะคะทุกคน <laughs> โอ้ไก่ไก่เยอะมากนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น เอ่อ ลานธรรมจักรนะคะ เดี๋ยวฝากแบบทุกคนได้ดู ตรงนั้นเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้คนพาเดินเข้าไปนะคะ ไก่เยอะจริงๆนะคะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นพระปางลีลาที่อยู่ด้านในด้วย ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเหมือนแบบว่า เนี่ยรูปปั้นแบบมีหอยเชลดอนด้วยนะทุกคน <laughs> เรื่องมาตอนนั้นก็มีนะ ก็เหมือนฝั่งทางนั้นก็แบบสร้างบูรณะไปเรื่อยๆนะคะ แบบ นี่เดี๋ยวพาทุกคนไปทางด้านนู้นนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ อ่ะ เจอน้องแมวอีกแล้วนะคะ ดู น้องแบบอย่ามายุ่งกับเรานะคะ มนุษย์นะคะ แล้วก็ไปดีกว่า ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสะพานนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ พาทุกคนไปกันเลย แต่ว่าสะพานนี้แบบช่องว่างก็คือน่ากลัวอยู่นะ เคยมาครั้งก่อนเพื่อนสินุ่นนะคะ กลัวนะคะ แบบต้องได้จูงนะคะ ไม่บอกแล้วนะคะว่าชื่อครีมนะคะ ไป ไปค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูนะ ทุกคนรอดูนะ ช่องว่างแบบอย่างนี้เลยนะ ห่างอยู่นะ ไปกันค่ะ ค่ะทุกคนก็ต้องจับราวนะคะ ก็เอ่อก็แอบน่ากลัวอยู่นะนิดนึง แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ตกหรอก เพราะว่ามันติดตัวนะคะ เพราะอ้วนนะคะ ก็บูลลี่ตัวเองละหนึ่งนะคะ ก็เนี่ย แต่ว่าก็ต้องจับ ถ้าเด็กๆอะไรเงี้ย ต้องแบบมีผู้ปกครองดูแลนะคะ มันแบบก็ว่างกว้างเยอะอยู่นะเนี่ยทุกคน แล้วก็จะมีน้องปลานะคะ อยู่ข้างล่างไปค่ะ ค่ะทุกคนก็เราก็ข้ามผ่านสะพานอันที่ช่องว่างใหญ่นิดนึงนะคะ มาได้แล้ว เราไปดูทางนู้นว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ากำลังสร้างหรือบูรณะอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็แบบกำลังสร้างค่ะ ตอนนั้นที่นุ่นมาก็คือยังไม่ได้ขนาดนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็คือเป็นพระมหาเจดีย์นะคะ พุทธเมตตาหลวงค่ะทุกคน ดูตรงนี้เลย ก็คือ นี่นะคะก็คือหลวงพ่อกล้วยนะคะ ที่ชื่อวัดว่าหลวงพ่อกล้วยนะคะ ทุกคนนี่เขาก็มีการปั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ตุ่ม รวมบุญนะคะ ร่วมบุญนะคะ แล้วก็จะทำบุญนะคะ สวยมากนะคะทุกคน เนี่ยถ้าสร้างเสร็จแบบคงจะสวยมากเลยเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวท่านจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูนิดนึงนะคะ ว่าท่านกำลังสร้างหรือว่าบูรณะอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างนั้นเลย อ๋อมีกังฟูแพนด้าด้วยนะคะ ทางด้านโน้นนะคะทุกคน แบกแบบระฆังอยู่นะคะ นี่เลยนะคะแบบ แบบเนี่ยยังไม่เสร็จก็รู้สึกว่าจะสวยงามมากๆเลยนะ น่าจะทำแบบ เป็นแบบบันไดเดินขึ้นไปนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่นะคะของวัดหลวงพ่อกล้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะบอกเลยว่าสถานที่หนึ่งคืออะไรอะไรนะคะ แต่ว่านุ่นก็ไม่พาทุกคนแบบแวะทุกจุดหรือว่าอะไรนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมาก็อยากให้ทุกคนนะคะ แบบได้สำรวจทุกจุดเลยนะคะนี่เลย นะคะจะเป็นองค์องค์หลวงปู่ใหญ่นะคะนี่เลย นี่ก็จะเป็นแบบศาลาใหญ่นะคะซึ่งพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นระฆังแบบว่าเต็มเลย ข้างในตรงนี้ก็จะดูแบบมืดนิดนึงนะคะเพราะมันเริ่มแบบตะวันจะตกดินแล้วนะคะ เอ่อ ณ จุดๆนี้วัดน่าจะ เอ่อ เหลือนักท่องเที่ยวแค่สีนุ่นนะคะ ไม่ใช่ ค่ะ เดี๋ยวคนเป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้นะคะ ที่ซึ่งพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวแล้วก็ทำบุญนะคะ อยู่ที่วัดหลวงพ่อกล้วยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่แบบติดถนนเลยนะ เข้ามาหลังโรงเรียนไทยรัฐอะค่ะ ก็ขี่เข้ามาก็จะเจอเลย ก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนมิตรภาพอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ แวะเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็มาทำบุญนะคะ ก็มีสถานที่แบบให้เราแบบแวะถ่ายรูปเยอะเลย แล้วก็แบบดีมากค่ะทุกคนบรรยากาศแบบธรรมชาติมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามว่าคลิปหน้านุ่นจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรหรือว่าทำกิจกรรมอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ